โอ้ย โอ้ย นับเลยครับ ไม่ไหวครับ ยกสี่ครับ โอ้โหช็อกโลก
อะไรครับเนี่ย
ช็อกโลกครับ ยอดศิลปะช็อกโลกครับ โอ้โหกลับมาน็อกยกสี่ครับ โอ้โห เรื่องจริงครับไม่ได้ฝันไปครับ
ใครเห็นก็ว่าสู้ไม่ได้แล้วครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ โดนนับ8ยก2แต่ว่ายก4ครับดูครับภาพช้า
โอ้โหแห่งปีครับแห่งปีครับ นี่ครับ รางวัลของความพยายามครับเชื่อว่ามีอัดฉีดมหาศาลครับ
โอ้โหนี่ครับอย่างที่แฟนๆบอกหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชทำเอาวุ่นวายตั้งแต่คู่เปิดหัวอีกแล้วครับโอ้โหนี่ครับเต็มเต็มครับ โอ้โหเหลือเชื่ออีกหนึ่งคู่ครับวันนี้ นี่ครับ โอ้โห ต้องชื่นชมทั้งคู่จริงๆเลย